เสียงอะไรวะ เฮ้ย นี่คุณมาทำอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ย
แกอยู่กับคุณคีทุกวันอยู่แล้ว แกก็ใช้โอกาสเนี้ย ยั่วเขาไปเลยทุกวัน
รู้ไหมเจ้าคุณปู่เนี่ยนะหลงรักเจ้าคุณย่าก็ตอนขูดมะพร้าวนี่แหละ
ฉันก็ กำลังขูดมะพร้าวอย่างที่คุณป้าสอน ทำบัวลอยไข่หวานให้คุณทานไงค่ะ
คุณเป็นอะไรของคุณ
ก็ ผู้ชายชอบแบบนี้ไม่ใช่หรอ
<laughs> ให้คุณ เมื่อวานผมเซอร์ไพรส์คุณเนี่ยวันนี้คุณก็เลยมา แกล้งทำผมเล่นใช่ไหมล่ะ
คุณ ไม่ชอบหรอคะไม่ชอบหรอคะไม่ชอบหรอคะ
เออคุณคือ อืม ของตก ของตก อืม เฮ้ย เป็นไรวะ มะพร้าว ป้าเพี้ยนเพี้ยน
ไม่ต้องมาขำเลยนะฉันทำตามคำแนะนำของแกนั่นแหละ แต่เชื่อเถอะคุณคีเขาประทับใจแน่นอน
ไม่ต้องเลยฉันจะไม่ทำอะไรไร้สาระอย่างที่แกบอกอีกแล้ว
และจะทำยังไงจ๊ะ
ตอนนี้ฉันฉันอยากหนีไปนอกโลกเลยด้วยซ้ำอ่ะ ยิ่งปีใหม่นะคุณคีอยู่บ้านตลอดเลย ฉันต้องอยู่ใกล้คุณคีแบบเนี้ย ฉันสติแตกแน่ๆเลยอ่ะ
เอางี้ไหมช่วงปีใหม่นะแกก็หนีไปสงบสติอารมณ์ที่เชียงใหม่เอาของไปบริจาคให้เด็กที่โรงเรียนแล้วก็นอนเขาดาวที่โรงเรียนสักคืน
อืม หนีไปตั้งหลักหน่อยก็ดี